สวัสดีเพื่อนๆชาว FlipPoker ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ hand Triton hand ที่เราจะมาวิเคราะห์วันนี้จะอยู่ในรายการ Main Event Buy In 100,000 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ action หมอบหมดมาถึง Small Blind มี A5 Off Suit ตอนนี้เขาเลือกที่จะ call ไป 1,000 หรือว่า limp นะครับ ตอนนี้ยังเหลือ 45 คนครบเลยนะครับ เพราะว่ารายการเพิ่งเริ่ม ฝั่งของ Big Blind ตอนนี้เขามี Queen Jack Off Suit แต่ว่าเขาไม่เลือกที่จะเช็คนะครับ เขาเลือกที่จะ Open Raise ไปที่ 4,000 ฝั่ง Small Blind ที่ limp มา 1,000 เมื่อกี้ก็เลือกที่จะ call ตามไปดู flop ก่อนด้วยราคา 4,000 ชิป ตอนนี้ pot มี 9,000 นะครับ flop เปิดมา 3 ใบแรกเป็น Q King Jack มีข้าวหลามตัด 2 ใบ ตอนนี้ฝั่งของ small blind ไม่ติดอะไรนะครับ แต่ว่าเขาสามารถ draw 10 ได้ ถ้า 10 ตกมาเขาก็ติด nut straight เขาเลยเลือกที่จะเช็คไปก่อน ส่วนฝั่งของ Big Blind ตอนนี้มี 2 pair เขาเลือกที่จะเช็ค ผมคิดว่าเช็คตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพวก draw ต่างๆ เขาก็จะได้ free card ตรงนี้ ผมคิดว่าเราควรที่จะยิงเพื่อเรียก value ไปเลยดีกว่า แล้วก็เป็นการถามทางฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขามีอะไร แต่ถ้าเราเช็คนี่เราอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเขามีอะไรกันแน่ turn เปิดมาเป็น 5 ตอนนี้ฝั่งของ small blind ก็ติดคู่ 5 แต่ก็ยังตามเยอะมากนะครับ เขาเลือกที่จะเช็คไปก่อนเหมือนเดิม action กลับมาถึงฝั่งของ Big Blind ยังไงตรงนี้ก็ต้อง bet แล้วนะครับ เพื่อเป็นการเรียก value แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเขามี draw อยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ bet ตรงนี้เขาจะได้ free card ที่ river ยังไงเราก็ควรที่จะ bet เขาเลือกที่จะ bet ออกไป 2,500 ชิป ฝั่งของ small blind ถ้าดูตามหน้าไพ่ยังไงตรงนี้ก็ call ยากมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าไพ่เราอ่ะมีโอกาสตามสูงแล้วก็พัฒนาได้ยาก แต่ว่าก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาจะ action ยังไง เพราะว่าโปรเนี่ยเขาเล่นตาม range ไพ่นะครับเขาอ่าน range ไพ่กันเก่งมากๆ เขาไม่ได้เล่นตามหน้าไพ่อย่างเดียว เขาเลือกที่จะ check raise ไปที่ 19,500 ชิป ถือว่าเป็น action ที่ aggressive มากๆนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะ represent ว่าเขาเนี่ยมี straight ไปแล้ว action กลับมาถึงฝั่งของ Big Blind โดน check raise ใน spot นี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา represent ว่าเขา strong มากๆนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปดู action ตอน preflop ฝั่งของ small blind เนี่ยเขา limp มาเขาอาจจะ limp มาด้วยพวก strong hand มากๆก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเดา range ไพ่ของฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ หลังจากคิดดูอย่างดีแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ยอมง่ายๆใน spot นี้ เขาเลือกที่จะ call ตามไป 19,500 ชิป เพื่อไปดู river ก่อน ถ้ายอมใน spot นี้จะดู weak เกินไป ริเวอร์เปิดมาเป็น 9 โพดำ ตอนนี้ฝั่งของ Big Blind มีโอกาสชนะ 100%ด้วย 2 คู่ของเขานะครับ แต่ว่าการที่ฝั่งของ Small Blind เนี่ยเขาเลือกที่จะ check raise represent ว่าเขามี straight ที่ turn ใน spot นี้ 9 ตกมามันไม่เปลี่ยนอะไร ยังไงถ้าเขาจะ bluff เขาก็ต้อง bluff ต่อนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ไซส์ไหน แล้วฝั่งของ Big Blind เนี่ยจะกล้าจับ bluff หรือเปล่า เขาเลือกที่จะโชว์ความ aggressive แล้วก็ยิงต่อเนื่องนะครับ ไม่เลือกที่จะ check ใน spot นี้เพราะว่าเขามี showdown แค่คู่ 5 ยังไงถ้า showdown ใน spot เนี้ยเขาแพ้แน่นอน เขาเลือกที่จะ bluff ไปที่ 36,000 ชิป ก็ประมาณ3ส่วน4ของ pot ก็ถือเป็นไซส์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ฝั่งของ Big Blind ถ้าจะจับ bluff ใน spot นี้ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าฝั่งของ Small Blind เนี่ย limp call มาที่ Preflop check raise ใหญ่มากๆที่ turn แล้วก็ยิงต่อที่ River พอโดน action อย่างเงี้ยเขาก็ตัดสินใจที่จะหมอบไปดีกว่านะครับ เพราะว่าใน spot นี้ก็ชนะแค่ bluff ฝั่งของ Small Blind ก็เล่น aggressive สุดๆนะครับ ถือว่าเล่นดีใน spot นี้ bluff ได้ดุเดือดมาก แล้วก็สามารถ take pot มาด้วย A5 off suit ที่ติดแค่คู่ 5 บน board straight สำหรับการรีวิว hand Triton ใน spot นี้ก็จบเท่านี้นะครับ รอติดตามในเพจ Flip Poker Thailand สำหรับ EP ถัดไปในอาทิตย์หน้านะครับ รับรองว่ามี hand เดือดๆมาให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ